เรื่องย่อละคร Remember You คือเธอ เรื่องราวของนายธันวา ศาสตราจารย์ด้านอาชญาวิทยา ในอเมริกา และเขียนหนังสือเรื่อง สมองของอาชญากร ที่ขายดีมากในอเมริกา เรื่องราวมันเริ่มขึ้น หลังจากที่เขาเดินทางกลับมาที่ประเทศไทย มีอีเมลฉบับหนึ่งส่งมาถึงเขา จากรองผู้บังคับการตำรวจวิลาวัน หรือแม่เลี้ยงของธันวาที่ต้องการให้ธันวามาช่วยคลี่คลายคดีที่คาดว่าน่าจะเป็นฝีมือของฆาตกรต่อเนื่อง ในอีเมลนั้นมีรูปที่เกิดเหตุ ซึ่งในที่เกิดเหตุนั้นมีภาพภาพหนึ่งที่แขวนอยู่ตรงผนัง ซึ่งเป็นภาพเดียวที่มันดึงดูดให้ธันวาตอบรับ ในการที่จะกลับมาคลี่คลายคดีนี้ เพราะมันเป็นภาพที่เหมือนกับภาพที่เขาเขียนกับมีนาน้องชายคนเดียวของเขาเอง ซึ่งไม่มีใครพบมีนาอีกเลยนับจากวันที่พ่อของธันวาตาย ภาพนี้ทำให้เขามีความหวังว่า อาจจะได้เจอมีนาอีกครั้งก็ได้ ธันวาตอบรับวิลาวันที่จะมาคลี่คลายคดีนี้ แต่ถ้าทั้งหมดนี้เป็นกลลวงของฆาตกรไร้ศพ อย่างนายปฐมกาลล่ะ ฆาตกรที่ไม่มีใครจับมาลงโทษได้ มีเพียงคนเดียวที่เคยจับปฐมกาลมานั่งสอบสวนได้ ก็คือพันตำรวจตรีสุวัฒน์หรือพ่อของธันวานั่นเอง แต่หลังจากนั้นไม่นาน นายปฐมกาลก็หนีหลุดไปจากคุกได้ และพ่อธันวาก็โดนฆาตกรรม และวันนั้นเอง ที่ความทรงจำของธันวาได้หายไป ซึ่งตอนนั้นธันวามีอายุเพียงแปดขวบเท่านั้นเอง หรือทั้งหมดนี้เป็นความต้องการของปฐมกาลที่ต้องการฟื้นความทรงจำวัยเด็กที่หายไปของธันวาให้กลับมาเพื่อจุดประสงค์บางอย่าง ในบ้านเก่าของธันวา สมุดที่พ่อธันวาเคยเขียนไว้ ในหัวเรื่องที่ว่า ลูกผมเป็นปีศาจนั้นหายไป แต่จู่ๆดันมีเทปสัมภาษณ์ปฐมกาลที่พ่อธันวาเคยสัมภาษณ์ไว้มาแทน เสียงการสัมภาษณ์ปฐมกาลค่อยๆรื้อฟื้นคดีของธันวาให้กลับมา ว่าธันวาเองก็อาจมีส่วนในการทำให้พ่อตนเองต้องตาย หรือมันจะเป็นจริงอย่างที่พ่อเขาเขียนไว้ลูกผมเป็นปีศาจ แต่คดีนี้ถูกดูแลโดยทีมสืบสวนพิเศษ ที่มีอัยดาเป็นหนึ่งในทีมสืบสวนนี้ ไอเลือกจะมาเป็นตำรวจสืบสวน เพราะการตายของพ่อเธอก็เป็นปริศนา และถูกกล่าวหาว่าร่วมมือกับฆาตกรปฐมกาล ซึ่งเธอไม่เคยเชื่ออย่างนั้น เธอเองจึงเลือกเดินเส้นทางชีวิตในการเป็นตำรวจ เพราะต้องการสืบเรื่องพ่อของเธอและจับนายปฐมกาลให้ได้ คดีการตายของหญิงสาวทั้งสองราย ทั้งที่สุขุมวิทและสาทรที่มีจุดเชื่อมโยงกันจนคล้ายกับว่าจะเป็นฝีมือของฆาตกรต่อเนื่อง ไอและทีมเข้ามารับผิดชอบในคดีนี้ โดยที่ธันวาเข้ามาเป็นที่ปรึกษา แต่ไอกลับไม่ไว้ใจธันวาเลยเพราะพฤติกรรมของธันวาที่น่าสงสัยและอดีตที่ดำมืดของเขาแถมธันวายังเคยเจอกับปฐมกาลเสียอีกความฉลาดของธันวากลับกลายเป็นความน่ากลัวราวกับว่าธันวาเองที่คุมเกมและสร้างเรื่องทั้งหมดเพราะไอจับได้ว่าธันวาอยู่ในเหตุการณ์ที่เหยื่อรายล่าสุดกำลังจะถูกฆาตกรรมแต่สุดท้ายกลับกลายเป็นธันวาที่คลี่คลายคดีฆาตกรต่อเนื่องออกมาได้แม้จะไม่ได้ตัวตนคนที่บงการอยู่เบื้องหลังแต่ก็จับฆาตกรที่สร้างเรื่องได้แทบทุกรายและนั่นก็เปลี่ยนใจที่ไอเคยมองธันวาในด้านลบกลับเป็นด้านที่บวกขึ้นและนานวันเธอกลับไม่รู้ใจตัวเองที่เธอก็กำลังหลงรักนายธันวาเข้าให้ในขณะที่ธันวาเองที่ดูจะรำคาญพฤติกรรมตามเตอของไอแต่ยิ่งนานวันที่ร่วมงานกันมันกลับกลายเป็นความรักที่ตกหล่นในใจธันวาเช่นกันและทั้งสองคนต่างก็มีจุดร่วมเดียวกันในการตามหาปฐมกาลการสืบหาคนร้ายที่บงการอยู่เบื้องหลังก็ดำเนินไปผ่านคดีแล้วคดีเล่ายิ่งค้นก็ยิ่งพบว่าคนร้ายอาจเป็นคนใกล้ตัวที่รู้ความเคลื่อนไหวของไอและธันวาซึ่งมีหนึ่งคนที่น่าสงสัยก็คือทนายเพทายเขาเป็นทนายที่ว่าความให้กับคดีดังๆและคดีของคนร่ำรวย และมันบังเอิญที่เขามาว่าความให้ฆาตกรด้วยซึ่งทำให้ธันวาเกิดความสงสัยว่าถ้าจะมีใครที่จะปกปิดการฆาตกรรมที่ผ่านมาได้อย่างไร้ร่องรอยก็ต้องเป็นคนที่รู้ช่องว่างของกฎหมายดีพอและคนนั้นก็คือทนายเพทายและเขาพยายามเล่นเกมกับธันวาซึ่งไม่ต่างกับการเล่นเกมของมีนาที่เคยเล่นกับธันวาในตอนเด็กๆในที่สุดความจริงก็เปิดเผยออกมาว่าทนายเพทายก็คือมีนาน้องชายของธันวาที่หายไปนั่นเองแต่เขาไม่ได้เป็นน้องชายที่น่ารักในแบบที่ธันวาเคยรู้จักซะแล้วเขาเต็มไปด้วยความแค้นที่มีต่อพี่ชายที่ไม่เคยออกตามหาเขานับจากวันที่พ่อตายมีนาต้องการทรมานธันวาให้เจ็บปวดกับการสูญเสียบ้างแต่ลึกๆมีนากลับดีใจที่ได้เจอกับธันวาธันวาเองก็พอจะรู้สึกได้เขาจึงตั้งใจจะเปลี่ยนน้องชายของเขาให้เป็นคนธรรมดาที่มีนาหายไปในวัยเด็กนั่นก็เพราะเขาติดรถไปกับปฐมกาลหลังจากนั้นปฐมกาลก็เลี้ยงมีนาให้เติบโตขึ้นมาในความคิดแบบฆาตกรแล้วในที่สุดเราก็พบว่า ปฐมกาลก็เป็นคนใกล้ตัวอีกคนหนึ่งของทันกับไอเช่นกันเพราะเขาคือหมอก้องหมอที่สืบจากศพให้ธันวาและไอในทุกๆคดีตอนนี้มีนาเปลี่ยนความคิดในการเป็นฆาตกรต้องการล้างความผิดให้ตัวเองโดยการจัดการกับปฐมกาลแต่สุดท้ายก็ไม่สำเร็จกลับเป็นมีนาเองที่โดนปฐมกาลจัดการเมื่อปฐมกาลถูกเปิดเผยตัวไอทีมสืบสวนพิเศษและธันวาก็ร่วมมือกันหาทางจับปฐมกาลแต่สุดท้ายปฐมกาลก็หนีรอดไปได้อย่างไร้ร่องรอยพร้อมทั้งทิ้งคำเย้ยหยันให้ธันวาว่าถ้าแน่จริงนายก็จับฉันให้ได้สิธันวามีนาฟื้นจากการบาดเจ็บจากการทำร้ายของปฐมกาลและมีตัวตนใหม่ในชื่ออื่นเขากลับตัวเป็นคนดีส่วนธันวาเองที่ต้องผ่านความเหนื่อยยากในการสืบคดีมากับไอก็มีความผูกพันมากขึ้นเรื่อยๆจนพัฒนากลายเป็นความรักต่อกันจนในที่สุดธันวาก็อยากให้ไอมาร่วมใช้ชีวิตกับเขาติดตามชม Remember You คือเธอทุกวันจันทร์อังคารที่ Trueid ทางช่อง True Asian Series HD ช่องหนึ่งร้อยยี่สิบและช่องสองร้อยสามสิบเก้าเวลาสองทุ่มตรงและดูออนไลน์ผ่านแพ็กเกจ Trueid Plus เวลาสามทุ่มครึ่ง Remember You คือเธอเริ่มตอนแรกวันที่สิบหกสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ค่ะขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมช่องครูไพวัลย์นะคะอย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะคะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ